คุณผู้ชมคะวันนี้รายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะและวันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงวิบูลย์ พันธ์ ฐิตะดิลกประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วิบูลย์พันธ์คะสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยองค์กรนี้มีหน้าที่อะไรคะ
เราเป็นองค์กรที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆนะคะทำงานภายใต้กำกับของแพทยสภา
ค่ะ
เรามีหน้าที่หลายอย่าง ตั้งแต่ด้านการศึกษา และผลิตแพทย์ออกมาให้บริการรับใช้ประชาชนนะคะ สูตินรีแพทย์
ค่ะ
ถ้าคนไหนสนใจก็จะมีการต่อยอดไปถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็ง ทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารก
ค่ะ
แล้วก็อนุสาขาอีกอันหนึ่งคือ อนามัยการเจริญพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
นอกจากการฝึกอบรมแล้วเราก็ยังกำกับดูแลความประพฤติของสูตินรีแพทย์ ด้านอื่นก็มีให้ข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นกับรัฐบาลองค์กรต่างๆค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ของเราค่ะหน้าที่หลักๆตรงนี้
ค่ะ ค่ะ นอกจากภารกิจหลักๆเนี่ยนะคะองค์กรนี้มีความเกี่ยวพันกับแพทยสภายังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะพูดง่ายๆก็เราเป็นลูกน้องของแพทยสภา เราทำงานภายใต้นโยบายที่ กำกับโดยแพทยสภาค่ะ แล้วก็ ที่ทำงานใกล้ชิดกันมากก็คือ แพทยสภาให้เราฝึกอบรมแพทย์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดูจริยธรรมของแพทย์โดยผ่าน กระบวนการของแพทยสภาค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่หลายๆอย่างที่แพทยสภามอบ อย่างเช่นดูแลกำกับสถาบันที่ให้บริการเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ สถาบันฝึกอบรมค่ะ อันนี้หน้าที่หลักๆค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการผลิตเกี่ยวกับแพทย์โดยเฉพาะสูตินรีแพทย์ในปัจจุบันนี้เมืองไทยมีสูตินรีแพทย์ประมาณกี่คนคะ
ค่ะ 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 ก็ประมาณ 2,560 คน
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเพียงพอไหมคะ
รวมทั้งหมด ถ้าเพียงพอคงไม่เพียงพอค่ะ เราสามารถให้บริการผู้หญิงไทย แล้วก็รวมทั้งคนที่คลอดลูกแค่1 ใน 3 ตกลงก็ผู้หญิงที่ท้องนี่จะดูแลโดยหมอสูเพียงประมาณ
อ๋อ
300,000 คนนะคะ
ค่ะ
ที่เหลือ 600,000 ก็ต้องขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมวิชาชีพของเราคือคุณพยาบาลค่ะ
ค่ะสาเหตุที่ทำให้สูตินรีแพทย์เนี่ยมีน้อยเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ก็ทุกคนไม่ค่อยอยากเรียนสูมั้งคะ เพราะว่าเรียนสูแล้วก็ งานก็หนัก แล้วก็มีเรื่องที่ต้องรบกวนใจบ่อยๆ อย่างเช่นเราใกล้ชิดกับการออกลูกใช่ไหมคะ พอออกลูกแล้วก็
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ออกมาไปดังที่เราต้องการ คุณแม่คุณพ่อก็เสียใจ พอเสียใจก็เกิดการฟ้องร้อง แต่คนที่เสียใจที่สุดอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
คุณหมอกับคุณพยาบาลที่ทำคลอดค่ะ
ค่ะอาจารย์วิบูลย์พันธ์จำเป็นไหมคะว่าสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องหรือตั้งครรภ์นั้นจะต้องมีสูตินรีแพทย์ประจำตัว
ในปัจจุบันนี้ด้วยทรัพยากรที่จำกัดนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ผลิตบุคลากร ที่ให้บริการด้านนี้ช่วยเหลือสูตินรีแพทย์นะคะ ตั้งแต่การฝากท้อง การดูแลในระยะคลอด
ค่ะ
การดูแลหลังคลอด เขาก็จะมีมาตรฐานมีกำหนดทักษะกันไว้ฝึกอบรมกันค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปพบคุณหมอหรือว่าก่อนที่เราจะไปหาสูตินรีแพทย์เนี่ยนะคะก็ต้องมีการเลือกสรรคุณหมอก่อนแบบนี้เราจะมีวิธีการเลือกสูตินรีแพทย์ให้เหมาะกับตัวเรายังไงคะ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หมอสูทุกคน เราใช้หลักสูตรเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการดูแล อันนี้จะไปที่ไหนก็ที่สำคัญหมออยากจะให้ไปในคนในใกล้บ้านของเราจะเหมาะมากกว่า
ค่ะ
เพราะโดยเฉพาะคนตั้งท้องนี่ไม่ได้ไปหนเดียว ต้องไปเป็นระยะระยะ แต่แน่นอนถ้า ผู้ที่ดูแลตอนฝากท้องเขาเห็นว่ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นเขาจะจัดแล้วค่ะ ว่าควรจะไปพบคุณหมอคนไหนค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ติดใจมากเลยที่อาจารย์วิบูลย์พันธ์บอกว่ามีปัญหาเวลาคลอดแล้วไม่พึงประสงค์ปัญหาที่ว่านี้คืออะไรคะขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาตั้งแต่ยังไม่คลอดนะคะ สมมุติตั้งท้องมาเนี่ยวันดีคืนดี
ค่ะ
ลูกก็ตายในท้อง
อ๋อ
ค่ะ บางทีบางอย่างเราคาดไม่ได้
ค่ะ
คาดเดาไม่ได้ เพราะสาเหตุการตายมันเยอะแยะเราคงไม่พูดกันตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อคลอดออกมาตอนเข้าสู่ระยะคลอด ในขบวนการคลอดเนี่ย มันต้องเริ่มตั้งแต่ปากมดลูกเปิด1เซนถึงปากมดลูกเปิด10เซนนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะ
อืมค่ะ
มันก็มีหลายอย่าง ในช่วงการคลอด สมมติเราคลอดตามธรรมชาติ คลอดหัวออกมาแล้ว
ค่ะ
ไหลยังติดอยู่
อืม
ตอนนี้ก็วุ่นละใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคงจะเคยได้ยินทางข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากเรื่องของหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอย่างที่หลายๆคนได้ยินกันว่าเวลาคุณแม่จะคลอดลูกสักครั้งเนี่ยความเป็นความตายของแม่กับลูกเนี่ยเท่าๆกันแบบนี้ตั้งแต่เวลาเราตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยการที่เราจะมีหมอที่อยู่ร่วมขบวนการตั้งแต่ท้อง1เดือนไปจนถึงตอน9เดือนและตอนคลอดแบบนี้เราจะต้องมีคุณหมอกี่ท่านคอยดูแลเพื่อให้ครรภ์ของเรานั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แบบและพึงประสงค์คะ
ค่ะ อันนี้ที่จริงอยู่ที่คุณแม่เป็นสำคัญนะคะ คุณแม่ที่อุ้มลูกตะลอนตะลอนไปไหนอะค่ะนะคะ คุณแม่จะเป็นคนที่สำคัญ คุณหมอเป็นเพียงแต่คนที่ชี้แนะเท่านั้น
ค่ะ
คุณแม่คุณสามีแล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ อันนั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคิดว่าตนเองไม่ปกติ ก็ต้องรีบไปพบแพทย์ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ทำตามคำแนะนำของแพทย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีคำตอบแล้วนะคะ เพราะหมอเราคงไปเจาะจงไม่ได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวตีสองเราจะเจ็บท้อง เจ้าคุณหมอคนเดิมก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปในที่ที่ใกล้ที่สุด เพื่อจะให้คุณหมอท่านนั้นช่วยเหลือค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวการตั้งท้องเนี่ยนะคะ เราควรจะไปฝากท้องกับสูตินรีแพทย์เนี่ยตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณกี่เดือนคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงสัยว่าเราท้องนะคะสำคัญที่สุด เพราะทำไมถึงต้องให้ไปตอนนั้น ถ้าไปเร็วๆเราก็จะรู้กำหนดวันคลอดที่แน่นอนขึ้นใช่ไหมคะ เพราะบางทีบางคนขาดประจำเดือนแต่ไม่ท้องก็ได้ แล้วคุณหมอเขาจะได้ช่วยดู เอ๊ะ เรามีอะไรที่มีความเสี่ยง มีอะไรที่ไม่เรียบร้อยไหม คุณหมอจะได้รีบแก้ไขและให้การรักษาค่ะ อันนั้นสำคัญที่สุดค่ะ แล้วต่อไปคุณหมอก็จะ กะเกณฑ์ให้เองว่าจะมาเมื่อไหร่ คำว่าคุณหมอนี่หมออาจจะใช้ตรงนี้ผิดด้วยนะคะ หมายถึงทางพยาบาลหรืออะไรด้วยค่ะ
อาจารย์คะถ้าเกิดคนที่ท้องธรรมชาติไม่น่าจะมีปัญหาแต่สำหรับคนที่ไม่สามารถท้องเองโดยธรรมชาตินั้นปัญหาตรงนี้มีกี่แบบคะ
จริงๆแล้วขบวนการเราจะเกิดการท้องได้ต้องมีองค์ประกอบทุกอย่างให้ครบถ้วน อันที่หนึ่งมีไข่ที่สมบูรณ์
ค่ะ
มีน้ำเชื้อที่สมบูรณ์
ค่ะ
มีมดลูกไว้สำหรับให้ลูกเติบโตนะคะแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมต่างๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าส่วนหนึ่งส่วนใดพร่องไป กระบวนการตั้งท้องก็จะไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแล้วก็แท้งไปก่อน
คำว่าสิ่งแวดล้อมในที่นี้อาจารย์ขยายความให้ฟังสักนิดได้ไหมคะคืออะไรคะ
ค่ะ ก็มีพวกฮอร์โมนที่ควบคุมการ สุกของไข่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนที่ควบคุมให้เด็กเติบโตได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ
ค่ะสำหรับเทคโนโลยีในการช่วยเจริญพันธุ์ในปัจจุบันนี้มีกี่แบบคะอาจารย์
ค่ะ เอาคิดง่ายๆก็แล้วกันนะคะว่า ให้ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องเอง หรืออันที่สองก็ต้องไปฝากคนอื่นตั้งท้อง ซึ่งในการฝากคนอื่นตั้งท้องนี่เราก็ทั้งทำให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดตัวอ่อน แล้วก็ตัวอ่อนใส่เข้าไป เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องที่เราไปฝากเขาค่ะ อันนี้เป็นหลักใหญ่ๆ
ค่ะสำหรับการที่ตั้งท้องเองโดยธรรมชาตินั้นสามารถทำได้กี่วิธีคะอาจารย์
ค่ะ อันที่หนึ่งก็ คุณแม่คนนั้นมีไข่ที่สมบูรณ์ แต่น้ำเชื้อไม่ดี เราก็หาน้ำเชื้อเข้าไปใส่ อาจจะเป็นน้ำเชื้อสามีก็ได้
ค่ะ
หรือเป็นน้ำเชื้อบริจาคก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือทางกลับกัน ถ้าไข่ไม่สมบูรณ์ก็ไปอาจจะไปขอไข่บริจาคมาได้ แต่ต้องใช้น้ำเชื้อของสามี
ค่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายของผู้หญิงคนที่เป็นแม่ตัวจริงค่ะ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็ ก็เหมือนกรณีอย่างเมื่อกี้นะคะ เอาส่วนหนึ่งส่วนใด อาจจะเป็นไข่หรือน้ำเชื้อของ ผู้สามีภรรยาที่ประสงค์จะมีลูก แล้วไปฝากให้ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องให้ค่ะ
ค่ะ
โดยผ่านกระบวนการ ทำตัวอ่อนในห้องทดลองแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ
อาจารย์วิบูลย์พันธ์คะวิธีการหลังเนี่ยที่เราเรียกว่าแม่อุ้มบุญหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ คำว่าอุ้มบุญคือฝากให้ผู้หญิงตั้งท้อง และผู้หญิงที่ตั้งท้องนั่นถือว่าทำบุญ
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าแม่อุ้มบุญ อันนี้เนื้อแท้คืออย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คำว่าอุ้มบุญจริงๆคืออะไร การที่เราจะต้องการมีลูกคนหนึ่ง เราต้องคิดให้ครบถ้วนทุกขบวนการใช่ไหมคะ ว่าอันที่หนึ่งเราอยากได้ลูกแข็งแรง เพราะฉะนั้นไข่กับน้ำเชื้อนั้นก็พยายามใช้ของเราให้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็พอต่อไปก็ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ลูกเราจะได้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเรื่องของการซื้อขายอันนี้ก็ไม่สนุกแล้วใช่ไหมคะ มันก็เรื่องมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง นั่นคือหลักการของเราจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของการอุ้มบุญแล้วเนี่ยถือได้ว่าเป็นวิธีการรักษาอย่างหนึ่งของการมีบุตรหรือเปล่าคะ
มีบุตรยากถูกต้องค่ะ แต่มันซับซ้อนขึ้นไป เหมือนกับเราไปเล่นกับธรรมชาติถูกไหมคะ สร้างตัวอ่อนข้างนอกแล้วใส่เข้าไปข้างใน ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องเอาของบริจาคอย่างหนึ่งอย่างใด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงไปแล้วเนี่ยในปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยการอุ้มบุญเนี่ยก็มีมานานแล้วแต่ทำไมมันเป็นข่าวเป็นคราวคะว่าการอุ้มบุญต้องมาเป็นประเด็นทางการแพทย์
ค่ะ ก็เพราะมันเริ่มมีอาจจะโทษว่าสังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็มันมีสิ่งเราพูดถึงหมอที่เกเรนะคะ หมอที่เกเรก็จะมีสิ่งยั่วยวนใจค่อนข้างจะแยะ แล้วก็นายหน้าก็มาชักชวน เพราะคิดว่าเมืองไทยทุกอย่างทำได้ง่ายก็เลยเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยกระทบถึงคุณหมอดีๆ
ค่ะ
ที่แล้วกระทบถึงคนไข้ที่อยากมีลูกด้วย อยากมีลูกจริงๆ มันกระทบกันไปหมด
ค่ะ
ฉะนั้นตัวเองคิดว่าเกิดจาก สังคมกับสิ่งแวดล้อมที่มันทำให้ทุกคน มันไม่อยู่ในมาตรฐานของตัวเอง จริยธรรมของตัวเองมากกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับการคัดสรรคนที่จะมาเป็นแม่อุ้มบุญนั้นในสายตาของอาจารย์วิบูลย์พันธ์เนี่ยนะคะคิดว่าจะต้องดูองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ข้อคิดเห็นของหมอนะคะ ก็น่าจะเป็นญาติพี่น้องเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็รู้ ภาษาไทยเขาเรียกว่ารู้กำพืชใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเขาประสงค์จะ อุ้มบุญให้ลูกของเรา เขาก็น่าจะเต็มใจ เขาไม่หวังผลประโยชน์ แล้วกรณีถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณพ่อคุณแม่ที่ไปฝากอุ้มบุญเกิดเสียชีวิตไป อย่างน้อยเด็กคนนี้ยังมีคนเลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ ตัวเองยังมั่นใจอย่างนั้นค่ะ
แล้วในทางกฎหมายหรือว่าในทางหลักปฏิบัติทั่วไปเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เป็นแม่อุ้มบุญนั้นเขามีส่วนได้หรือมีส่วนเสียในตัวเด็กที่อุ้มบุญไหมคะ
เนื่องจากอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและเป็นเรื่อง ที่มันละเอียดอ่อน ก็น่าจะมีกฎหมายกำหนดชัดเจนว่าคนที่ไปฝากเขาอุ้มบุญน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริง เพราะเราถือว่าเขาเป็นเจ้าของไข่หรือเจ้าของน้ำเชื้อ
ค่ะ
เพราะนั้นอันนี้เราต้องพูดกันตั้งแต่ก่อนการตั้งท้องนะคะ ว่าเด็กออกมานี่ต้องเป็นของคุณพ่อคุณแม่ที่ฝากอุ้มบุญ ไม่ใช่ของคุณแม่ คุณแม่ต้องสละสิทธิ์ไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กฎหมายนะคะ
ค่ะแล้วในส่วนของพันธุกรรมบางอย่างล่ะคะของคุณแม่อุ้มบุญนั้นมีโอกาสถ่ายทอดมาสู่เด็กที่อยู่ในครรภ์ไหมคะ
ค่ะมีแน่ๆไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าคุณแม่ที่จะ เป็นผู้อุ้มบุญให้ต้องมีสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรง เพราะเราคุ้มครองเด็กและเราคุ้มครองตัวคุณแม่เขาด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นต้องมีการคัดสรรอายุต้องเหมาะสม อย่างเช่นอายุ 20-34 ปี แล้วเคยมีลูกมาแล้วค่ะ
ทำไมต้องเคยมีลูกมาแล้วคะอาจารย์
ไม่นั้นเดี๋ยวเราเสียดายไหมคะ เรามีลูกคนแรก เราตั้งท้องครั้งแรกมันเกิดมีความผูกพัน มันจะวุ่นวายไปค่ะ
อืม ค่ะจริงไหมคะว่าหลังจากที่คุณแม่อุ้มบุญคลอดเด็กออกมาแล้วเนี่ยระยะการให้นมหรือว่าระยะที่เวลาต้องประคบประหงมลูกที่เป็นทารกนั้นอาจจะเกิดสายใยผูกพันฉะนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงเขาจะพยายาม กีดกันหรือว่าแยกแม่อุ้มบุญให้ห่างเด็กในช่วงนี้
ค่ะนั่นแหละค่ะสิ่งนั้นเราเป็นสิ่งที่หมอบอกว่าฝืนธรรมชาติ เด็กออกมาอยากจะอยู่กับใครคะดูดนมคุณแม่คนที่ให้กำเนิดเข้ามาแต่นี้ถ้ามีการฝากให้อุ้มบุญ
ค่ะ
ก็จะแยกเด็กออกไปเลยเพราะฉะนั้นก็ ถ้าพูดถึงก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำให้มีลูกตรงนี้ก็ต้องคุยกันให้ละเอียดละออ มีบางคน ลงเอยไปถึงขั้นว่าต้องตรวจทาง สุขภาพจิตด้วยเพราะว่าทุกอย่างมันหักเหไปหมดค่ะ
กฎหมายการอุ้มบุญในเมืองไทยตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็ตอนนี้ร่างพรบอันนี้ก็เขาหยิบยกขึ้นมาแล้วก็มีความหวังค่อนข้างจะมากนะคะอยู่ในขั้นกฤษฎีกา
ค่ะ
มันทุกอย่างก็จะชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ค่ะอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าร่างกฤษฎีกาที่ว่านี้เนื้อหาสาระนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เขาเป็นพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดจากเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์อย่างที่เรียนไปตอนแรกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างมากก็จะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะ ก็มีกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานแพทยสภาเป็นรองประธาน
ค่ะ
แล้วก็มีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นกรรมการอยู่ด้วยค่ะ ก็จะมีการกำหนดความเป็นพ่อเป็นแม่ ว่าสรุปแล้วให้ คุณพ่อคุณแม่ที่ไปฝากเขาอุ้มบุญเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริงตามกฎหมาย ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมวดต่อไปก็มีการควบคุมมาตรฐานของการให้บริการเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ นะคะว่าควรจะ ต้องดำเนินการอย่างไรที่จะมีมาตรฐานนะคะ ซึ่งจะคาบเกี่ยวระหว่างมีเรื่องของจริยธรรมแล้วมีกฎหมายมาลงโทษแพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของตัวคุณแม่ที่อุ้มบุญจะต้องมีลักษณะอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็มีหมวดที่เราเป็นห่วงใยมากก็คือเรื่องการโฆษณาที่ทุกคนบอกว่าจะโฆษณาหรือขายข่าวไม่ได้ เพราะมันกลายเป็นธุรกิจไป
ค่ะ
แล้วก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนขึ้น อันนี้ก็เป็นกฎหมาย
ค่ะ ค่ะอย่างตามกฎหมายไทยเนี่ยนะคะอาจารย์วิบูลย์พันธ์เขาระบุว่าคนที่จะเป็นแม่ก็คือผู้หญิงที่คลอดบุตรออกมาแล้วแบบนี้ล่ะคะสำหรับคนที่เป็นแม่อุ้มบุญนั้น
แล้ว
จะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ไหมคะ
ก็ต้องตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะว่าเขาฝาก ให้อุ้มท้อง เพราะฉะนั้นคำว่าฝากก็คือต้องมีการเอาคืน นะคะ เราจะไปมุบมิบเอาไว้ไม่ได้
แต่อยู่ๆไปอาจจะแบบผูกพันกับเด็กในท้องสัญญาปากเปล่ามันอาจจะไม่เท่าลายลักษณ์อักษรแต่ลายลักษณ์อักษรเราไม่ได้ทำมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้กรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะไหมคะ
เพราะ ค่ะ คือเราคงไม่เข้มงวดเซ็นสัญญาแบบซื้อขายที่ดินนะคะ แต่ว่าถ้าไม่แน่ต่อไปอาจจะมี เพราะว่ามันมีบทลงโทษอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็มันมี บทว่าให้แพทยสภากำกับดูแล เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราก็ต้องไปดูกันให้ละเอียดอีกทีนึง แต่ว่าถ้าเราอะไรออกอะไรหยุมหยิม คุณหมอเขาทำงานก็คงจะยากขึ้นนะคะ ก็คงต้องดูต่อไปมั้งคะ
ค่ะ
แต่คิดว่าถ้ามีกฎหมายแล้วก็มีบทลงโทษก็น่าจะพอเพียงค่ะ
ค่ะสำหรับในกรณีของครอบครัวที่อยากจะไปอุ้มบุญน่ะอาจจะต้องศึกษาเรื่องของกฎหมายอาจจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็สัญญาที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สูงสูงรู้จักกับคำว่าผิดหวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันไม่ออกมาดังที่เราคิด เราฝันว่าจะได้ลูกที่หน้าตาน่ารัก แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นได้ตลอดการตั้งท้องใช่ไหมคะตลอดการคลอดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะผู้หญิงที่อายุประมาณสักเท่าไหร่คะในสายตาของอาจารย์คิดว่าอยู่ในภาวะที่เสี่ยง กับการตั้งท้อง
ก็ต้องเอาทางการแพทย์นะคะ ทางการแพทย์ถ้าอายุเกิน 35 ขึ้นไปเราถือว่าเสี่ยงละ
ค่ะ
เสี่ยงต่อตัวคุณแม่เอง คืออะไร คุณแม่อาจจะ เป็นเบาหวานก็ได้ มีความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งท้องก็ได้ มีอะไรหลายๆอย่างขึ้นที่ยกตัวอย่าง แล้วลูกที่จะเกิดมาเองก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่จะมีโครโมโซมผิดปกติ หรือมีความผิดปกติอย่างอื่นด้วยค่ะ
อาจารย์คะนอกจากในส่วนของคุณแม่อุ้มบุญแล้วในส่วนของวิธีการเนี่ยนะคะที่เหมาะสำหรับคนมีบุตรยากการเอาไข่ของเราไปฝากไว้ที่ธนาคารแล้วรอวันที่เราพร้อมปฏิสนธิอายุเราสักประมาณเท่าไหร่คะที่ว่าไม่ควรจะเกินการ เอาตัวอ่อนเข้ามาใส่ในท้อง
ก็ที่เรียนเมื่อกี้นะคะ ยังไงก็ต้องเอา 35 มาใส่อยู่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ว่าไข่สเปิร์มหรือตัวอ่อนมันก็มีอายุของเขาอยู่แล้ว เราไปเก็บนานเกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละอันมันมีเงื่อนเวลาเข้ามาหากันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องคิดหน่อยนะคะว่า เราจะมีลูก อายุแก่เท่าไหร่ถึงจะ สามารถจะดูแลเขาได้จนกระทั่งเขาโตนะคะ สมมติเราอายุ 80 อายุ 60 ก็ได้เรามาตั้งท้องกว่าลูกจะโต คุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริงที่ไปฝากเขาอุ้มบุญก็หมดแรงไปก่อนใช่ไหมคะ ไม่
ค่ะ
มีปัญญาเลี้ยงดูลูกแล้วค่ะ
ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายนะคะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการอุ้มบุญค่ะ
ค่ะ คืออุ้มบุญนี่เป็นเรื่องดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมีลูกยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เรื่องนี้ก็ต้องใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์นะคะ อย่าไปใช้ตามวัตถุประสงค์แอบแฝง เพราะคนที่จะทำอุ้มบุญได้ต้องอันที่หนึ่งต้องมีข้อบ่งชี้เนื่องจากไม่มีบุตรด้วยตัวเองได้ เนื่องจากไม่สามารถจะตั้งท้องด้วยตัวเองได้ นั้นถ้าเรายึดหลักตรงนี้จริงๆแล้วหมอว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่มาบีบบังคับให้คุณหมอที่ทำงานเลยนะคะ แล้วก็ ฝากประชาชนนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าการที่จะรับเป็นคุณแม่อุ้มบุญน่ะเป็นกุศลจริงๆ ก็ขอให้ทำด้วยกุศลจริงๆนะคะ เพื่อจะได้ตรงกับที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่า คุณแม่ที่ไม่มีลูกก็ได้รับการรักษาจริงๆ ส่วนคุณแม่ที่รับอุ้มบุญก็ได้ทำกุศล นะคะ มีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายค่ะ
และตอนนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงวิบูลย์ พันธิตาดิลกนะคะประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ